ครับตอนนี้ เราก็ได้รถพี่จะพาเราไปไหนครับ
ไปร้านกาแฟใจแอนเลย
ร้านกาแฟใจแอน
ครับแล้วก็เข้าที่พัก
เยี่ย โอเค กี่ชั่วโมงพี่
ชั่วโมงกว่าพี่
แม่เจ้ากี่กิโลพี่
โอ้ไกลพี่ไม่ทราบเหมือนกัน
โอ้
ไกลครับ
ร้านกาแฟใจแอน
ผมจะไม่เมารถนะพี่นะ
เมาครับ
โอ้โห โอเค ลาผมลาแล้วนะ เชียงใหม่จ้าเชียงใหม่จ้า เราจะไปกำปอง ช่วงนี้เป็นช่วงที่เรากำลังเดินทางขึ้นสู่ 10 กิโลสุดท้ายของแม่คำพรนะฮะ ไม่รู้ว่าแม่คำพรเนี่ยเป็นชื่อภูเขาหรือชื่อคนนะครับ จุดที่ อยู่ขณะนี้ก็อากาศค่อนข้างเย็นแล้ว อากาศสบายๆชิลวีดีฮีนะครับ ขึ้นเนินต้องใช้รถ ขับเคลื่อน รถกระบะนะครับส่วนราคาไม่รู้เท่าไหร่แต่แพคเกจจิ้งตรงนี้ก็ราวๆแบงค์เทา10 ใบมีทอนนะครับ ทั้งหมด6 คน มาจริงก็5 คนนะครับ บดีไป พบกับธรรมชาติ ร่มรื่นเขียวขจีนะครับโลเป็นของเองเนี่ยมันทำให้เราไม่ตัน จะพูดอะไรเราก็ไหลลื่นตลอดถ่ายอะไรเราก็คล่อง เวลาเราไปโพสต์เราไม่ต้องมีบทเราไม่ต้องมีสคริปต์ เพราะเรามี flow ที่ทำไงให้เรามี flow อันดับแรกครับ ทำสิ่งที่เราอยากทำต้องการ want มัน เวลา want มันเราจะหาความรู้เพิ่ม หาข้อมูลเพิ่มโดยที่เราไม่ขี้เกียจไม่เบื่อไม่หน่าย และนี่คือครั้งแรกที่ผมมา แม่กำปอนนะครับ เดี๋ยวพา มาเสร็จปุ๊บก็ อาจจะเบื่อแล้วนะครับสวัสดีครับ สวัสดีโหหน้าหน้างา ทำไมอะนอน โอ้ สวัสดีเลยอะนอน แม่จ้าโอ้โห ไม่น้องไม่มานั่งตรงนี้วะน้อง ยิเค อ๋อ เค ทานน้ำร้อนเนี่ยเหรอ ความเข้าใจส่วนตัวของเจนนะครับ ก็คือเราโตมาเราเรียนหนังสือ เรา มีประสบการณ์มีครอบครัวจะโสดหรือจะอะไรก็ตามที สุดท้ายสิ่งที่เราจะต้องทำส่วนมาก 95% ก็คือต้องทำงานเพื่อให้ได้เงิน สุดแล้วจะชอบหรือไม่ชอบก็ต้องทำ สุดท้ายพอทำงานเราหมดไฟหมดพลัง หมด ทุกสิ่งทุกอย่าง หรือว่าเรากำลังทำอะไรอยู่หรือมาไม่ได้เอาไม่ได้หรือต้องทนอยู่ ส่วนหนึ่งก็ ออกมา หา ที่ผ่องถ่ายความตึงเครียด เอาเงิน มาทิ้ง แล้วก็แลกเปลี่ยนกับความรู้สึก กลับคืนมาให้กับเราได้กลับไปทำ อะไรก็ตามที่เราฝืนความรู้สึกหรือเรากดดัน ส่วนมากแล้ว ก็คงจะเป็นส่วนใหญ่ทั้ง 80% ที่เราจะต้องต่อสู้ดิ้นรน ทำเงินให้ได้เงินมา เครียด แล้วเราก็เอาเงินมาทิ้งด้วยการผ่อนถ่าย แล้วกลับไปเครียด แล้วกลับมาผ่องถ่าย เป็นอย่างนี้หรือเปล่าครับเพื่อนๆมีดีฮีเลยเพื่อนๆดูดิ คุณไม่มาดูเองคุณไม่รู้ว่ารู้อะไร รู้สิ่งที่รู้สึกอ่ะ ดูดิ มันเป็นบาดีฮี แม่จานบันพลเพื่อนๆเท่านั้นคันละ50 บาทโอ้โห จอดยังมีคัน50 บาทคุณไม่เห็นถึงความเป็นเนินของมันนะเว้ย เพื่อนๆ โอ้โห
บอกมาแบบ backpack ถ้าบอกมันมาเชียงใหม่นะแม่งคงจะส่งกระเป๋าล้อลาก เหมือนกับ
เย้ เพื่อนๆไม่รู้สึกถึงความลาดชันของมันหรอกเพื่อนๆรู้ออกปะ คุณบอกใครเหรอ โอ้ ไม่พอ
เลยพี่
พี่ สุดยอดอ่ะ พี่โอ้โหใช้รถเทอร์โบป่ะ โอ้โห เอาใจช่วยเลยอ่ะ
เอาไม่ทานครับ
โอ้โห
นี่แล้วครับผม
พี่ชื่ออะไรอะครับ ผมมาใจช่วยพี่เต็มที่เลยอะ กึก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  ยินดีต้อนรับสู่บ้านป๊อก ได้เป็นไงลูกจริน
เออเป็นไงบ้างเวียนหัวกันไหม
ไม่มี
ลูกพี่บอกว่ายังคุยกันแจ๋วอยู่ไม่เป็นไรหรอก โอ้โห
ทีนี้เรามาที่ไหนครับจนตริน
มาที่ แม่คำปอง
ไม่ใช่ยังไม่ถึงใจแอนเชียงใหม่ไทยแลนด์นี่
อ๋อเจ อ๋อใจเอ็นเชียงใหม่ไทยแลนด์
อ่ะไปเดินเข้าไป ไอพี่โหย สุดยอดเนอะ มังกรทองหรือเปล่าพี่ โอ้ เออใช่โตโยต้าแล้วโห อืม อืม เย็ด จุมตี ไม่กลัวเลยอ่ะ จะล่วงไปแล้วอย่างเสียวอ่ะ
มานั่งถ่ายด้วยกัน
ลั่นหน้าอกนี่เพราะอะไร
มันความกดอากาศ
อืมใช่เออหูแม่ก็ลั่น
ครับ ดนตรี
โอเคหูลั่นเปี้ยเปี้ยเลย
แล้วตอนนี้เอาออกยัง
แต่ตอนนี้หายแล้ว เมื่อตอนไปน่านเหมือนกันที่ขึ้นสูงๆที่หยุดเวลานะ ครูนั้นบอกให้ทำอย่างนี้แม่ทำอย่างนี้
แต่อะไร ขับปุ๊
ไม่ตกก็แล้วกัน
โอ้ยสูงมาก
ครั้งหนึ่งในชีวิต นี่เป็นที่กะที่ใหม่ ที่เก่าสำหรับหลายๆคนจะเป็นที่ใหม่สำหรับแม่จุมจีอีกแล้วเนี่ย สถานที่แห่งเนี้ยหนุ่มจะให้ถ่ายต้นไม้ต้นเนี้ยโอ้โห
ชาเขียวร้อนหนึ่ง
ให้แม่ขึ้นไปนั่งบนกิ่งต้นไม้ได้ไหม
โกโก้
โกโก้ร้อนหนึ่ง
ร้อนหนึ่ง
ต้องรู้จัก รู้จักด้วยก็จะทำ ถ่าย หนุ่มมั่ง
เอาละครับเพื่อนเจียนตอนนี้เจียนก็มาถึงจุดที่มากินคาเฟ่นะครับอยู่ที่หน้าบ้านใจแป้นนะครับ ที่ออกมาอยู่ด้านนอกนี่ก็คือหนีเสียงเพลงนะครับเบ็ดหยัดจะได้ยินเสียงธรรมชาติจริงๆแต่ว่า ทาง เจ้าของร้านหรือว่าที่นี่เขาก็ยืนยันที่จะ เปิดเพลงนะครับก็มีนักท่องเที่ยวแวะเข้ามาเรื่อยๆไม่ขาดสายนะครับ เป็น บรรยากาศโคตรเย็นสบาย โคตรแบบ โคตรเย็นสบาย เดี๋ยวเราจะ จากนี้ไปเข้าที่พักอีกสักครู่หนึ่งตอนนี้ยังเช็คอินไม่ได้ก็เลย ต้องมาแวะพักที่นี่ก่อนนะครับตาม โปรแกรมโอ้ยนี่มันอ่างน้ำนะครับ ดูดิ โอ เคเดี๋ยวเราไป สถานีต่อไป ค่อยมาดูกันว่าเจออะไรนะครับ